สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของหวยลาวนะคะ ลาวพัฒนา มีลาวของคุณลุงส่ง ลาวของผู้ใหญ่ใจดี เซียนกุดจับและเซียนอุดรนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ถึงมือแล้วนะคะ เตรียมลงช่องแล้วนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ แต่ว่าก่อนที่ไปพบตัวเลขแนวทางแต่ละเซียนนี่ก็เฮาก็มาคุยกันสักคนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้มันก็เป็นช่วงฟ้าฝนกำลังลงเนาะพี่น้อง อยู่ไสก็ได้อุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง แถวใดที่เป็นพื้นที่บ้านนอกคอกนาแน่เนาะพี่น้อง ถึงจะเป็นในเมืองแต่ก็เป็นพื้นที่ที่มีที่ป่าเชิงเขาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ อุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ผลหมากรากไม้หรือว่าจะเป็นพวกหน่อไม้หน่อมีเห็ดเห็ดออกค่ะพี่น้อง กบอึ่งฮ้องตะพืดตะพืดเดี๋ยวนี้นะพี่น้องเอ้ย คันแม่นอยู่บ้านบ่ ซ้อเขียวไปก้านแล้วพี่น้อง ไปไต่แล้ว ห่วย มาอยู่จังซี่ก็ไปไต่บ่ได้แล้ว บ้านเจ้าของเนาะ เมืองกรุงก็ <laughs> มีอยู่ทางหน้านี่หม่องเพิ่นปลูกมันค่ะพี่น้อง แต่ว่าอิฐก็เพียงเอิกพี่บัดนี้ แล้วบัดนี้อันหัวน้ำบักจับท่วมหัวยื่นมือพุ้นพี่น้อง ไผสิไปได้บัดนี้ เห็นปานใดก็เอาบ่ได้เนาะ ค่ะ เป็นหยังดอก ซื้อกินก็ได้อยู่คันอยากเนาะ ค่ะ ก็อยากจะฝากให้พี่น้องดูแลเจ้าของแน่ อย่าคือซ้อเขียวหลาย ตากฝน อันพอลิ่นๆนี่ล่ะ มื้อเดียวหนึ่งหนาวว่าซั่นจนสิสะบั้น เกือบบ่ฮอดหม่อง ค่ะ ไปฮับลูกชายเกือบบ่ฮอดหม่องมื้อนั้น <laughs> นะคะ ไปเล่น ขี่รถไป โอ้ย มันแม่นสิบ่หนาว จั่งใดจั่งค่อยหนาววื่นๆ เข้าซักข้างในเลยเด้พี่น้อง คันหนาวคักๆ สะบั้นข้างในอาบน้ำบ่ได้เลยเด้นะคะ ตั้งแต่ออกลูกผู้นี้มานี่ โอ้ย อันย้านฮอดน้ำ คันหนาวมาแน่พี่น้อง ซ้อเขียวต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว แต่เวียงแต่เว็นตัว คันเดิกมาบ่ได้ หนาวสะบั้นกิน สุขภาพคนเฮาเฒ่ามากก็บ่คือเก่าเนาะพี่น้อง ดูแลตัวเองด้วยนะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 25 ค่ะพี่น้อง 25 พฤษภาคม ดีใจนำผู้เพิ่นถืกหวยน้อยเนาะ แล้วก็ลาวสตาร์ค่ะ ลาวสตาร์ถืกบนถืกล่าง ฮานอยก็แตกไปสามน้อยค่ะพี่น้อง โอ้ย เข้าท่าขนาด แตกบนแตกล่างอีกต่างหากค่ะพี่น้อง ดีใจนำอยู่นะคะ ใครอยากรวยรายวันไปกับเราเข้าไปดูในคลิปหวยรวยรายวันนะคะ ค่ะ อาจารย์ระดับโคตรโคตรเซียนเลยนะคะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งกันค่ะ บ่ได้ย่องบ่ได้ชมกัน แต่พูดตามความเป็นจริงนะคะ เรื่องไหนไม่จริงเราไม่พูดนะคะพี่น้อง เบิ่งแล้วคันชอบก็จัด ขัดก็ผ่านก็แค่นั้นเองเนาะพี่น้อง ไม่ว่าจะเข้าไปในคลิปไหนก็ตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวค่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะคะ น้องพุทโธผ่อนเสียงลงให้แม่หน่อยนะ ผ่อนเสียงลงอีกหน่อยนะครับ มันแจ้งค่ะพี่น้อง ค่ะ ตัวเลขแนวทางหวยลาวลุงส่ง งวดที่แล้วกะบ่เข้าจับคู่เนาะ แต่เข้าวิ่งค่ะพี่น้อง เข้าวิ่ง 7 เม็ดเดียวค่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะ จับคู่ไม่เข้าแต่แตก 7 เม็ดเดียวนะคะ นี่คือ DNA ค่ะ แตก 7 วิ่ง 7 ค่ะพี่น้อง ถ้าใครชอบวิ่ง 7 วิ่งไปเลยนะคะ ตัวติดนะคะ ตัวติดของลุงส่งค่ะพี่น้อง แตกวิ่ง 7 ค่ะพี่น้องคะ อ่ะ นี่คือ DNA บ่ให้เบิ่งโดน เพราะว่าคู่มันบ่หลายนะ คู่บ่แตก แตกแต่วิ่งค่ะพี่น้อง อ่ะ บ่เป็นหยังค่ะ คนเฮามันก็มีเข้ามีหลุดได้ งวดนี้ไม่เข้างวดใหม่มันก็เข้าอยู่ดีเนาะ ค่ะ ให้กำลังแรงใจครูบาอาจารย์เฮาส่วนตัว เพราะว่ากว่าเพิ่นจะได้ตัวเลขแนวทางมานี่ เพิ่นก็เฮ็ดวันธรรมดาได้ปวดหัวกันเด้ ว่าซั่น ซ้อเขียวเอ้ย ว่าซั่น ผมละปวดหัวนำตัวเลข ว่าซั่น คือฮานอยน่ะพี่น้อง เข้ามาบ่ตรงล็อก ให้ล็อกเฉพาะกิจก็ไปออก VIP ให้ VIP ก็ไปแตกพิเศษจังซี้นะพี่น้อง อาจารย์ก็เลยวนมาเอาสูตรเก่าลงค่ะพี่น้อง สูตรมัดรวมนะคะพี่น้องคะ ค่ะ ความหวังของอาจารย์ก็อยากให้พี่น้องทุกคนถืกเลขนำเนาะ ถ้าทุกคนถืกเลขนำอาจารย์ดีใจเลยเด้พี่น้อง ถือว่าเป็นผลแห่งความสำเร็จผลนี้ถ้าเลขแตก แม่นบ่ บ่ว่าไผเด้พี่น้อง ฝนตกไปไสบ่ได้ละมื้อนี้ ตลาดนัดก็ไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง มีหยังกินก็สิกินไปตั๋วกับลูก แม่นบ่ ไปซื้อเฮ็ดหยังก็ได้ ตั้งแต่แว่นตาก็บ่ได้ไปอยู่เลย บ่ได้ซื้ออยู่ มันหนักขาหนึ่ง ลูกชายเฮ็ดหัก ไปบ่ได้ ฝนตกเจ้าของก็ลุกบ่ขึ้นนำนะคะ เป็นหวัดบัดนี้ บัดที่ใดได้บัดไข้หวัดแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ ยาก็มีแต่พารากับยาแก้แพ้ละกินอยู่นี่พี่น้อง จั่งใด๋สิมีเงินไปหาหมอคันเลขบ่ถืก หวยซื้อเลขบ่ถืกบ่ได้เงินเนาะพี่น้อง น้อยก็บ่ซื้อนำเขาเจ้า โอ้ย คันซื้อก็สิถืกอยู่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เงินก็คือน้อยแท้ ทุนก็คือบ่หลายแท้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองกัดฟันสู้อยู่จักบาทอยู่ ซื้อน้อยนำเขาเจ้าจักมื้ออยู่ น้อยเพิ่นคือเข้าดีแท้ ลาวสตาร์แม่นเพิ่นขายบ่ คันขายก็สิไปซื้อนำเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้ หาเงินซื้อยากินก่อนพี่น้อง แว่นตาก็เพราะแว่นตาซื้อแพงๆ ได้มื้อเดียวมาหักของกันบ่เนี่ย ห่วย เนาะ คันได้แนวกินแลงกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันพี่น้อง ค่ะ ซ้อเขียวเอาตัวเลขมาฝากมาต้อนเนาะ หวยลาวพัฒนาของคุณลุงส่งค่ะ งวดวันที่ 27 พฤษภาคม 67 นะคะพี่น้อง เอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาต้อนแบบไม่ได้หวังผลอะไร หวังอย่างเดียวให้พี่น้องถูกหวยลาวพัฒนาด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามหวยฮานอยของคุณลุงส่งด้วยนะคะ แนวทางของคุณลุงส่งมีทุกแนวทางค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทยด้วยนะคะ ลงช่องให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องคะ ไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 27 พฤษภาคมกันได้เลยค่ะพี่น้องคะ ค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็คือตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของคุณลุงส่งงวดวันที่ 27 พฤษภาคม 67 นะคะ ค่ะ อาจารย์ให้มาวิ่ง 5 และ 2 บนล่างค่ะพี่น้อง จับคู่เด่นให้ 25 85 95 82 92 42 นะคะ ส่วนตัวกันเบิ้ลนะคะ เบิ้ลมา 55 และ 22 ค่ะพี่น้อง ส่วน 3 ตัวอาจารย์จัดมาให้ที่ 385 395 382 ค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คำพูดของครูบาอาจารย์ขอให้จงสำเร็จแก่พี่น้องทุกท่านค่ะพี่น้องคะ ขอให้พี่น้องจงโชคดีเนาะ แคปหน้าจอเรียบร้อยค่ะพี่น้อง DNA เราก็เจอกันแล้วนะคะ งวดที่แล้วไม่แตกจับคู่แต่แตกวิ่งนะคะพี่น้อง อ๋อ ทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการสมมาพาควรแก่เวลาเนาะพี่น้อง เว้าเร็วเว้าไวเลยพี่น้องก็ว่าเห็นตัวเลขหน่อยเนาะ ต้องขออภัย ผิดใจก็ขอโทษนะคะพี่น้อง ถ้าถูกใจก็ขอบคุณค่ะ หวยลาวลุงส่งนะคะ 27 พฤษภาคม 67 นะคะ วิ่ง 5 กับ 2 บนล่างนะคะ จับคู่เด่นให้ 25 85 95 82 92 42 ตัวกันเบิ้ล 55 และ 22 ค่ะ 3 ตัว 385 395 382 ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ พี่น้องคะ ก็แคปหน้าจอกันให้เรียบร้อยสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ค่ะ ก็ขออภัยถ้าเกิดมีเสียงแทรกแซงนะคะพี่น้อง แทรกแซงเข้ามาก็คือน้องพุทโธแล้วมันเล่นโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย ค่ะ ขออภัยนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอเรียบร้อย ซ้อเขียวก็จะขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ได้อบัดนี้พี่น้องคะ ค่ะ โชคดีกันสุผู้สุคน ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ มีเงินเก็บเงินใช้เงินเหลือกองทองไหลมาค่ะพี่น้องคะ ซ้อเขียวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ